สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะครับ วันนี้ก็ อัปเดตโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนตุลานะฮะ2566 นะครับว่า เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคา ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับเดือนตุลานะครับสำหรับเงินสดเวฟ125 รวมจดทะเบียนนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่น เดือนตุลานะฮะ2566 นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว ล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษนะครับ ราคาปรับลงนะฮะราคาโปรโมชั่นนะครับก็ขายดีมากนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะครับ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ เข้ามา 2 คันนะครับ แต่ว่าคันสีแดงนี้ลูกค้าจองแล้วนะฮะคันสีขาวก็จองนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนี้นะฮะหรือว่าถูกใจในราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุย หรือว่า จะเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ วันนี้ลงคลิปให้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ลงราคาให้นะฮะอันนี้คือราคาพร้อมโอนนะฮะพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวแดงนะครับ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะครับเนี่ย สีขาวข้างหน้าเลยนะครับ ส่วนสีแดงนะฮะก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะฮะสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงตัวเดียวกับตัว แดงเทาล้อแม็กเลยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสีแดงตัวเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยสีเขาสวยนะครับผมนะฮะ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีขาวแดงตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีสีแดงเทานะครับ สีดำเทาแล้วก็สีเทาน้ำเงินนะครับ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวสี ขาวแดงนะครับ ขาวแดงนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นเบาะแดงนะครับผมนะ เนี่ยเป็นเบาะสีแดงนะครับผม เนี่ยเบาะสีแดงแล้วก็ตะเข็บสีดำนะ รถคันนี้เพิ่งมานะครับผมนะฮะเพราะว่ากระจกเรายังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ รถคันนี้ผลิตวันที่ 29 กันยานะครับนี่ฮะ ผลิตวันที่ 29 กันยานะครับ ส่วนวันนี้วันที่ 6 ตุลานะฮะก็ มาถึงร้านนะฮะก็เพิ่งผลิตได้ประมาณ 7 วันนะฮะรถมาถึงร้าน แต่ว่าคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับผมนะ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นี่ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ว่าราคาเงินสดรวมจดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 57,530 บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัวสีขาวแดงนะฮะตัวล้อแม็ก 2023 นะฮะ นี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านนะฮะสีดำด้านนะครับผมนะ ปั๊มดิสก็เปลี่ยนปั๊มดิสสีเทานะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่า Honda Wave 125 นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงลายนะฮะเพราะว่าต้องรอดูนะครับประมาณ ปลายปีนะครับ ก็อาจจะมีข่าวเปลี่ยนสีนะฮะหรือว่าอาจจะมีเปลี่ยนลายนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะแล้วก็ขายดีนะครับผมนะขายดีมากเลยตอนนี้นะฮะ เพราะว่าทางร้านจัดโปรโมชั่นนี่รถไม่พอขายเลยนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะสำหรับใครที่ชอบสีแบบขาวๆนี่ฮะ สีขาวนะฮะแล้วก็ตัดสีแดงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชอบ U-box แบบใหญ่ๆนะครับนี่ U-box ก็ใหญ่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันก็ใหญ่นะครับ ถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนี่เติมเต็มถังนี่สามารถขับได้ถึงประมาณ 300กว่าโลนะฮะถังใหญ่มากนะครับนี่ 5.4 ลิตร เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันนะของเวฟ125 อยู่ที่ 71.4 นะครับเนี่ย ถัง 5.4 นะครับ เติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่บ้านเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 56,500 นะครับ อันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะของเราก็มีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะฮะ ก็ของเราขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 57,530 บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะตัว 2023 นะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะทำ2ปีก็ 1,300 นะฮะเพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะเพราะว่าบางคนก็ เอาไปใช้นะฮะใน บ้านตัวเองนะฮะหรือว่าจะไว้ขับไปทำงานนะฮะหรือว่าขับไปไร่ไปนานะฮะไม่เสี่ยงมากก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคนไหนที่ขับไปทำงานนะฮะจอดเสี่ยงก็ ทำก็ได้นะครับประกันรถหายนะฮะปีละ950 บาทนะฮะ2 ปี 1,300 นะฮะแต่ว่าถ้าไม่ทำก็จ่ายนะฮะ57,530 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะอันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับผมนะฮะ แต่ว่าป้ายทะเบียนนี่เป็นป้ายทะเบียนของบุรีรัมย์นะครับผมนะเพราะว่าทางร้านเรา จดให้ทำทะเบียนให้นะฮะทำพรบให้แล้วก็โอนนะฮะ ก็คือลูกค้าซื้อไปนะครับเอารถไปขี่รอรับคู่มือนะไม่เกิน45 วันนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะสำหรับคนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถซื้อเงินผ่อนได้เหมือนกันนะฮะฟรีดาวน์นะฮะจ่ายรับรถอยู่100 บาทนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง48 งวดนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 1.09 1.10 นะครับผมนะ ส่วนเงินผ่อนก็แล้วแต่เครดิตลูกค้านะฮะเพราะว่าเงินผ่อนนี่เช็คเครดิตบูโรนะครับผมนะ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ นี่ฮะตัวใหม่นะฮะระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้ตัว Top ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนื้อสีตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยสีแดงเงานะครับนี่ แล้วก็สีขาวเงานะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีสีแดงตรงนี้แล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาว นะครับ แต่ว่า125ตัวนี้เขาทำท่อมาสวยนะครับเนี่ย ท่อในฝาครอบท่อนี่เป็นชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น สายแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่รับประกันให้6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันให้3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ นี่ฮะสวยเลยนะครับเนี่ยผมชอบตรงนี้สวยงามมากนะครับโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ไม่สติกเกอร์ไม่เยอะนะครับสติกเกอร์มีแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนยางหลังก็ใหญ่นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบสายบรรทุกนี่ ยางใหญ่มากนะครับ 2.75 นะครับหรือ 80/90 ขอบ 17 นิ้วฮะยางนอกใช้ของวีระเบอร์นะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะฮะนี่ครับ บรรทุกได้เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่ายางเขาใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อนะครับหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ก็ขายพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ